จบด็อกเตอร์แต่ยังเข้าสวนอยู่ไร่ได้อย่างสบายๆ บ้านไร่ของนางเอกสาวแพนเค้กร่มรื่นน่าอยู่มากสำหรับแพนเค้ก เขมนิจหรือว่าด็อกเตอร์เขมนิจจามิกร สวยแล้วยังมากไปด้วยความสามารถอีกด้วยค่ะ โดยแพนเค้กนั้นสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาเอก สาขาทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงกรุงเทพมหานคร เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะทำให้ตอนนี้กลายเป็นด็อกเตอร์ไปแล้ว แล้วที่หลายคนชอบมากเลย ก็คือความเรียบง่ายของแพนเค้กนี่แหละค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะเป็นถึงด็อกเตอร์ แต่ว่าก็ไม่เคยถือตัวเลย โดยถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าแพนเค้กนั้น มีบ้านสวนอยู่ที่จังหวัดสระบุรี วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปส่องบ้านสวนของแพนเค้กกันค่ะ อากาศที่ไร่นั้นบริสุทธิ์มากๆ ได้ซึมซับอยู่กับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว ว่างๆแพนเค้กก็จะพาครอบครัว รวมไปถึงพาน้องหมาที่บ้าน ไปวิ่งเล่นบนเนื้อที่หลายไร่สนุกสนานกันเลยทีเดียว แถมก่อนหน้านี้แพนเค้กยังเผยอีกว่า เตรียมปรับพื้นที่สำหรับทำสวนปลูกผักลงดอกบัว ใช้ชีวิตตามวิถีเกษตรพอเพียง พื้นที่ของครอบครัวแพนเค้กที่สระบุรีนั้นกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว เต็มไปด้วยธรรมชาติ แถมบางครั้งตอนที่ไปบ้านสวน แพนเค้กยังได้โชว์ฝีมือการทำอาหารอีกด้วย ทั้งสวยทั้งเก่งเลยทีเดียวค่ะ